ลืมอะไร ลืมได้ ลืมไปเถิด แต่ผู้ให้กำเนิดอย่าคิดหมาย ลืมบุญคุณค่าน้ำนมที่เลี้ยงกาย สุขสบายถึงวันนี้เพราะมีใคร จงตอบแทนตอนยังที่มีแม่อยู่ มิใช่รู้ตอนแม่นอนแน่นิ่ง ถึงวิงวอนเพียงไรไม่ไหวติง อย่าประวิงปล่อยผ่านเนิ่นนานวัน เรื่องเงินน่ะไม่ควรที่ไปหวังพึ่งใครเลย เพราะแต่ละคนน่ะมีภาระหน้าที่ที่แตกต่างกัน พอเขาไม่ช่วยก็ไปโกรธเขา แทนที่จะโกรธตัวเองนั่นแหละ ในวันที่เรามีก็ไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักใช้ พอในวันที่มีก็ไม่รู้จักวางแผนชีวิต พอไม่มี พอเขาไม่ช่วยก็ไปโกรธเขางอนเขา อันนี้ก็ไม่เอา นี่แหละบทเรียนชีวิต จำไว้ คำว่าไหวของแต่ละคนมันมีความหมายที่แตกต่างกัน บางคนปากบอกว่าไหว แต่ข้างในความรู้สึกมันพังหมดแล้ว บางคนปากบอกว่าไหว ก็เพราะไม่มีทางเลือก ไม่มีทางไป บางคนปากบอกว่าไหว ทั้งๆที่หาความสุขก็ยังแทบจะไม่เจอ บางคนปากบอกว่าไหว ก็เพราะว่าหวังว่าวันหนึ่งมันคงจะดีขึ้น ที่ปากบอกว่าไหวไม่ใช่ใจไม่รู้สึก แต่ในลึกๆมันจุกจนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมา มีโอกาสเจอกันน่ะถือว่าเป็นบุญวาสนา มีโอกาสคบหาถือว่าโชคชะตาฟ้าลิขิต มีโอกาสทำสิ่งดีๆร่วมกันน่ะถือว่าเป็นกัลยาณมิตร เพราะหลายคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนแล้วมีหลายรูปแบบ วันนี้ท้อใช่พรุ่งนี้จะต้องถอย ถึงความหวังจะน้อยแต่อย่างน้อยก็มีหวัง วันนี้เราแค่อ่อนแรงล้ากำลัง พรุ่งนี้ยังมีหวังสู้ต่อไป
กรรมคือการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นความดีความชั่ว ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เมื่อกระทำลงไปแล้วย่อมจะต้องมีผลติดตามมา เหตุและผลย่อมตรงกันเสมอ กรรมบางอย่างให้ผลทันตา กรรมบางอย่างต้องรอเวลาผลจึงจะปรากฏ กรรมบางอย่างให้ผลสืบต่อข้ามภพข้ามชาติ ในโลกนี้ใครจะได้อะไรเสียอะไร ใครจะมีหรือใครจะหมด ใครจะสมปรารถนาหรือว่าสูญเสีย ทั้งหมดย่อมต้องอาศัยเหตุและผลเป็นปัจจัยกำหนด ดังคำกล่าวที่ว่า เมื่อวานนี้เป็นเหตุ วันนี้จึงเป็นผล วันนี้เป็นเหตุ พรุ่งนี้จึงเป็นผล กรรมทั้งหลายไม่มีวันสูญหาย ไม่ช้าก็เร็วต้องปรากฏผล บุคคลใดก่อกรรมเช่นไรไว้ บุคคลผู้นั้นย่อมต้องเป็นผู้รับผลกรรมนั้นเอง